ลพบุรีเชียงไฮ้ พบกันอีก 4-5 ชั่วโมง ไปไหนกัน
ไปช้างไทย
เชียงไฮ้ กาแฟสักแก้วก่อน
เอาชาเขียวได้ไหม
นี่มาถึงเมืองจีนละ เชียนใจชื่อเชียนใจชื่อ เออชื่อ
มีไฟแช็กไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ ไปไหน การมาเที่ยวต่างประเทศแม่งรู้สึกมันนัวเนียไปหมด กระโปรงกระเป๋าโทรศัพท์ไอ้นั่นไอ้นี่หูฟัง ยั้วเยี้ยไปหมด Morning 你好 เครื่องกำลังจะขึ้นดูมาสอนเล่นเกมอย่างเดียว ถึงแล้ว เชียงไฮ้เชียงไฮ้ แต่คนเหมือนไม่ค่อยมีนะดีว่ะ อะไร baggage claim โอ้โห เย็นนะเนี่ย นี่เขาบอกว่าให้เรามา แปะลายนิ้วมือ แล้วก็ น่าจะไปผ่านตม.ดังด้านหนุ่ม fingerprint อ๋อ นี่ไปรับ กระเป๋า ตอนนี้เรามาถึง เชียงไฮ้รับกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกจากเกต เพื่อที่จะ ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง maglev 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อไปเช็คอินโรงแรม next step ก็จะไป อะไรนะ The Bund The Bund วันนี้ไปตอนเย็น พี่โบนำหน้าเลย ถึงแล้วทางออกนี่มีคนมารอรับพี่โบเต็มเลย คนมารอรับเต็มเลย โอ้คล้ายๆคล้ายๆดอนเมืองสุวรรณภูมิเลย นู่นแม็กเลฟนู่นอันนู่นนู่นนู่น นี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน นี่ไง อ๋อฮาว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 
这只好开到300了。
Maglev หลงหยาง Road Station Next station อะไรนะ East หนานจิง Road East หนานจิง Road Underchain อ่ะ เดี๋ยวดูวิธีที่ทำไง
สแกนไอ้นั่นไง
หนานจิง Road ออกมาจาก รถไฟปุ๊บ ซึม ซึม เฮ้ย floor 19 guest room
เอาสักไอ้นั่นเปล่า คีย์การ์ด
19จอดแล้ว เฮ้ย
01
1901
ตรงไหน
นี่ O2
เก๋
นี่ อยู่นี่
ไม่ทำไมแบบทางเข้าเลย
โอ้ กินบุหรี่หึ่ม
Smoking room เหรอ
โอ้ห้องเขาแจ๋ว อุ้ยนี่19แล้วนะ
ทำไมแกไม่เอาห้องไม่สูบบุหรี่
นู่นมีขอไข่มุกนะ
กลัวว่ะ
นี่ห้องเขาห้องน้ำ เนยอย่างนี้มันค่อย โอเคหน่อย ทีวีก็ไม่รู้จะมีทำไมเนี่ย โรงแรมทำไมเนี่ย
ห้องโทรศัพท์ไหม โอ้
โอ้นี่ ตีนไก่ตีนไก่
ไม่มีกระดูก
โอ้นี่ เอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ไปที่ช้าง
ปลาชิงช้าง นี่เต้าหู้เหม็นเนี่ยเต้าหู้เหม็น
กินไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เห็นเหม็นเลย หอมดิ
นี่ไอ้นี่ทอดบอ
เจียวหลงเตา
โหยบุญมาแม่งอลังตาย ไป นี่แกะเนี่ยใช่ไหม เยอะไปว่ะ
พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องไปกินตรงอื่นเราก็มาตรงนี้
โหยแค่กินเช้าก็ตายแล้วลง
ตอนเย็น
นี่
กินเขาเหรอ
เขาต้องให้เขาให้ราดนังโบ
กินข้าวหมด
มันก็น่ากินว่ะ น้องสั่งอันเดียวแล้วทำอื่นเนาะ
很有名的一件事情，白金汉宫。这是我听到最离谱的。不可能，当然不可能。没有没有，就是当时。
ฝนตก แม่น้ำหวงผู่ โอ้นี่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ โอ้ยไปถึงฝั่งโน้นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มากันใหม่ Sorry มอลลี่อ่ะ นี่ตัว400
นี่คืออะไร
350
อันนี้คือที่แบบ
ติดตู้เย็นเหรอ
ไม่ใช่ คุณคุย
เนี่ยแก๊งนี่เปล่า